เอ้า มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ไอ้ชึบ อุ้ย คักขนาด พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย ประจำที่แล้ว ดีจ้า มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมียวหาหม่องนอนพุ้น พุ้น โอ้ย โต๊ะนี่ป้าป๋าเฮ็ดไว้วางกินข้าวได้ลูก ไว้เฮ็ดหม่องวางไว้หม่องถ่ายคลิปกินข้าว ถ่ายคลิปกินอาหารพี่น้อง ส่วนแม่เหมียวยึดเป็นที่นอนเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย เอาที่ห้อง ตัวนี้มันบ่แม่นหม่องหมอนนอนอีหล่าเด้นี่ ตัวนี้มันเป็นหมอนห้องนั่งเด้นี่ อีหล่าคาบขึ้นไปนอนจั่งใดเด้นี่ โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย เหมียวนางกวักประจำร้านพุ้นพี่น้อง โอ้ย คักขนาด คักขนาด พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย ฟอร์มขนาดเด้นี่ ฟอร์มขนาดเด้นี่ พุ้น พุ้น แหม ตามสเต็ปพี่น้อง เกา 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 มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ไปเลาะไสดอกมื้อนี้ อยู่ใกล้ๆ ป้าป๋านี่แหละ ว้าย คักอยู่ พุ้น พุ้น โอ้ย แต่งตัวที่หนึ่งเลย พุ้น พุ้น เอ้ย คักขนาด เหมียวเหมียว พุ้น พุ้น เอ้ย อีหล่าบ่ไปเลาะไสมื้อน่ะ อยู่เฝ้าป้าป๋าติ เปิด คักขนาด พุ้น พุ้น โอ้ย แต่งตัวกัน แต่งตัวแล้วก็สินอนเด้นี่ ว้าย นอนข้างๆ ป้าป๋านี่แหละ บ่ต้องเว้าหลาย นอนข้างๆ ป้าป๋านี่แหละ พุ้น พุ้น โอ้ย คักอยู่เด้พี่น้อง พุ้น พุ้น เฮ้ยยา แต่งตัวที่หนึ่งเลยพุ้น พุ้น โอ้ย ว้าย พุ้น โอ้ย พุ้น บ่มีหยังพี่น้อง นี่แหละเบิดมื้อ อยู่เฝ้าป้าป๋า แต่งตัว อยู่ร้านคือเก่านี่แหละ นางกวักประจำร้าน เหมียวนักล่าเพิ่นว่า โอ้ย ฉายาหลายขนาด เอฟซีตั้งฉายาให้ นางกวักประจำร้าน เหมียวนักล่าเพิ่นว่า โอ้ย ล่าก็เก่ง เฝ้าร้านก็เก่ง โอ้ย กินอาหารเม็ดก็เก่ง ที่สำคัญเรื่องนอนนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง เรื่องนอนนี่เก่งคัก พุ้น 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 เว้ย ม่าน ม่าน ฟอร์มซื่อๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็หลับเด้อนะ เดี๋ยวก็หลับเด้อนะ พุ้น ว้าย โอ้ย นี่แหละพี่น้อง วิถีสัตว์เลี้ยงน่ารักเพิ่นว่า เว้ย ป้าป๋าก็เว้าไปทั่วเนาะ เหมียวก็สินอน ป้าป๋าก็ถ่ายอยู่หั่นละ ยังว่าเหมียวอยากนอนยังว่า พุ้นพี่น้อง กะคลิปนี้ก็บ่มีหยัง เอาความน่ารักของเหมียวเหมียว นางกวักประจำร้านมาฝากเอฟซี เป็นไงพี่น้อง หลังจากบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพิ่น เนื่องจากเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านพี่น้อง เพิ่นไปเลาะไปเลาะ ว้าย ค่ำๆ มากลับมากินอาหารเม็ดแล้วกะออกไปเลาะต่อ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพิ่นเลยบ่เลาะพี่น้อง พุ้นเป็นไง เอฟซี สวัสดีค่ะ เหมียวเหมียวตาฮักบ่จ้า ยังตาฮักคือเก่าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาความตาฮักมาฝากเอฟซี สำหรับคลิปนี้ เหมียวเหมียวนางกวักประจำร้าน ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวงีบก่อน มาสร้างว่าแต่ลูกคักอยู่